คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณกี้โทรทางไกลมาจากประเทศสวีเดนครับ คุณกี้มาพร้อมกับประสบการณ์ตรงของคุณกี้เกี่ยวกับบ้านของสามีที่อยู่ในประเทศสวีเดนนี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่คุณกี้ย้ายเข้าไปจนถึงปัจจุบันนี้ฮะ คุณกี้มาพร้อมกับเรื่องนี้เลยครับบ้านสามีมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นสายที่สี่กันเลยครับสวัสดีครับคุณกี้
สวัสดีค่ะ
โอ้เสียงเหมือนคุณกี้แคนาดาเลยนะเสียงเดียวกันเลย อันนี้คุณคุณกี้สวีเดน
<laughs> ใช่ค่ะ
เออคุณกี้ครับที่นู่นกี่โมงแล้วครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะคะน่าจะประมาณหกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีค่ะต่างกันประมาณหกชั่วโมง
ครับผม ประมาณหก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 โมงเย็น
สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดค่ะสิบ
อ๋อนะฮะอา
แปดยี่สิบเจ็ด
อากาศเป็นไงบ้างที่นู่น
โอ้ลบแปดค่ะ
โอ้ ลบแปดนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าหนาวขนาดไหนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะลบแปด
เออนะฮะแล้วคุณกี้ไปอยู่ที่นู่นนี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่อะค่ะเดือนมิถุนาสองพันสิบสี่
โอ้โหนะฮะแล้ว
ก็ ก็ช่วงช่วงสามปีแรกได้กลับไปมั่งค่ะแต่ว่าช่วงสี่ปีหลังเนี่ยค่ะไม่ได้กลับเลย
อืม อืม ไม่ได้กลับเลยนะแล้วอยู่ที่นู่นเนี่ยติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับ
กลับเลยค่ะ เออตอนแรกอะค่ะฟังแห้ง
อืม
แล้วก็ไล่ฟังมาตลอดค่ะเท่าที่จะฟังได้แล้วก็ตอนหลังเนี่ยมันไม่มีจะให้ฟังแล้วค่ะก็เลยฟังสดแต่ว่าที่ไม่อยากฟังสดเท่าไหร่เพราะว่า เวลาอยู่บ้านแล้วมันเหงาอะค่ะพี่แจ๊คแล้วเวลาได้ฟังที่
อ่า อืม
The Ghost มันมันรู้สึกแบบคลายเหงาได้มากกว่าดูอย่างอื่นค่ะ
อืม โอ้โหขอบคุณมากคือไล่ฟังจนไม่มีอะไรจะฟังแล้วก็เลยเอาวะสดสดแล้วกัน
ใช่ไม่อยากจะฟังแล้ว
<laughs> สุดสุดจริง
ใช่ใช่แต่พยายามจะเก็บอะค่ะพยายามจะฟังนิดๆแล้วก็เก็บคือฟังแบบไม่รู้เรื่องอะค่ะพี่แจ๊คฟังแบบ
อืม อืม
แบบลืมๆฟังนิดๆแล้วก็ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวพอมันหมดฟังก็เราก็เหงาว่าเวลาเราทำงานบ้านหรือซักผ้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม โอ้โหสุดจริงๆนะครับทีนี้เนี่ยมาถึงประสบการณ์ที่คุณกี้ไปเจอไปเจอมาที่บ้านหลังเนี้ย
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ที่กำลังจะโทรมาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ก็หลังเนี้ยค่ะอยู่ด้วยกันทุกวัน
เฮ้ย เหรอเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคุณกี้เจออะไร
ใช่ คือมันไม่ใช่ แบบว่าผีน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กี้ว่าเขาเขาเขาคงอยู่ที่นี่มาก่อนเราเราก็เลยให้ความเคารพเขาค่ะ
อืมอืม ครับ
เขาก็อยู่ด้วยกันไม่เป็นไร
อืมอืมอืม
อยู่ได้อยู่ได้
ฮะ
แต่ว่าแค่ขอร้องเขาว่าไม่ให้มาแบบให้เราเจอแบบเยอะๆแล้วก็ไม่ให้เขามารบกวนลูกเราเนี้ยเพราะกลัวเด็กๆเขาจะกลัวค่ะ
อืม อืมอืม
แค่นั้นก็เจรจาความเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม ครับไหนเล่าให้พวกเราฟังหน่อยจุดเริ่มต้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือกี้อะค่ะ ก็แต่งงานกับชาวสวีเดนใช่ไหมคะสามีเป็นชาวสวีเดน แล้วก็
ครับ
ย้ายมาอยู่สวีเดนนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่
อืม
ก่อนมาเนี่ยค่ะ กี้ก็พอจะทราบละ บ้านสามีเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียว มีสามห้องนอน สองห้องน้ำ ห้องครัว ห้องรับแขกอะไรค่ะ ก็บ้านสไตล์ฝรั่งนะคะพี่แจ็คมันก็จะเห็นโล่งๆไปหมดนึกออกใช่ไหมคะ
ครับ อืม
คราวเนี้ย เออเออกี้ก็ตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นนะคะ ตอนนี้สามีกี้ไม่ได้ทำละ ตอนนั้นสามีกี้ค่ะเขามีร้านเบเกอรี่
อืม
เขาต้องไปทำงานนะคะ ประมาณตีสองอ่ะ ทุกวัน
ครับ
อ่ะ ทุกวัน แล้วคราวเนี้ยวันนั้นนะคะ วันแรกที่กี้มาวันที่สิบห้ามิถุนายน
อืม
ปีสองพันสิบสี่ กี้ก็หลังจากที่สามี เพราะว่าเขาไปรับกี้จากสนามบินตอนประมาณช่วงบ่ายช่วงบ่ายของที่นี่นะคะ ประมาณบ่ายสองบ่ายสี่เนี้ย
ครับ
คืนนั้นเขาก็ยังไปทำงานปกติ
อืม
คราวนี้พอหลังจากสามีไปทำงานค่ะ เขาก็บอกกี้ว่าเออโอเคอยู่ผมไปทำงานแล้วนะ
อืมอืม
อย่างนี้ค่ะ กี้ก็นอน คราวนี้ด้วยความที่เราปรับตัวด้วยนะคะพี่แจ๊ค เราก็พยายามจะนอนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิต daytime ปกติ
อืม
คราวนี้กี้ก็พยายามนอนหลับ นอนหลับไปบนที่นอนเนี่ยค่ะ
อืม
คราวเนี้ยพี่ก็ได้ยินเสียงอะค่ะ เหมือนคนอะใส่ slipper ค่ะพี่กี้พี่พี่แจ๊ค
อืม
คือที่มันจะเป็นคล้ายๆกับมันเป็นรองเท้าสวมๆเนี่ยค่ะพี่แจ๊คด้านนอกค่ะ
อืม
มันจะทำจากมันจะเป็นหนังกลับ
ครับ
แล้วด้านในค่ะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับขนแกะ
อืม
อ่ะเวลาเราใส่อะค่ะ เวลาเราเดินกับพื้นก็จะลากดังคลืดๆอะค่ะ เหมือนกับอะไรเสียบกับพื้น
ครับ
คราวนี้พี่ก็นอนหลับอยู่ ก็ได้ยินเสียงมันมีคนมาเดินในบ้าน พี่ก็ลุกขึ้นไปดูเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าสามีเราไปเลยค่ะ เพราะเราได้ยินเสียงรถเขาว่าไปแล้ว
อืม
เราก็ลุกขึ้นไปดูเลยค่ะ เปิดไฟหมดทั้งบ้านเลย ก็ไม่เจอใคร
ครับ
คราวนี้หลังจากนั้นปุ๊บอะค่ะ ก็เป็นอย่างนี้อีก คืนต่อๆมาค่ะ ซึ่งที่บอกไม่ได้นะคะ ว่าคืนถัดมาหรือว่าสามคืนถัดมาเลยค่ะ หลังจากนั้นเป็นหลังจากนั้น
อืม
กี้ก็ได้ยินเสียงอะค่ะ นอนหลับอยู่เนี่ย
ครับ
เหมือนจะเหมือนคนเข้าห้องน้ำ
อืม
คราวนี้ห้องน้ำที่บ้านกี้อะค่ะ พี่แจ้งจากบ้านหลังเนี้ย น่าจะเกือบสี่สิบปีละ
ครับ
ประตูห้องน้ำยุคสมัยนั้นนะคะ มันก็จะเป็นไม้นี่แหละค่ะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างเบา
ครับ
คราวนี้เวลาจะปิดอะค่ะ มันต้องยกขึ้นนิดนึง แล้วก็ล็อกกลอนโบราณที่แบบปิดไปดันล็อกอะค่ะ
ครับ
พี่ก็ได้ยินเสียงคนปิดประตูห้องน้ำแล้วก็ล็อกแกรก
อืม
แล้วก็ฟลัดห้องน้ำด้วยนะคะ ซึ่งเราอยู่คนเดียวตอนนั้นอะ
อืม
พี่ก็ลุกขึ้นไปดูเลยค่ะ เปิดไฟลุกขึ้นไปดูเลย
ครับ
ก็ไม่เจอใครอีกค่ะ บางคืนนะคะ เออห้องนอนของกี้นะคะที่จะหันหัวไปติดกับผนังใช่ไหมคะ ผนังห้องอะค่ะ
อืม อืม
เออเตียงจะชนกับผนังห้อง ออกไปจากห้องห้องกี้ด้านขวามือจะเป็นเปียโน
ครับ
บางคืนกี้ก็ได้ยินเสียงคนเล่นเปียโนค่ะ เหมือน เหมือนเป็นเพลงค่ะพี่แจ๊ค แต่ด้วยความที่เราก็ไม่ได้แบบ
อืม
มีความรู้เรื่องเปียโนเนาะ
อืม
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเล่นเพลงอะไร แต่กี้ได้ยินเสียงติ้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 งอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเหมือนเขาเล่นเปียโน
อา
กี้ก็ลุกขึ้นมาดูค่ะ ก็ไม่มีใครอีก
อา เฮ้ย
อืม ใช่จริงๆแล้วคนนี้
ถึงขนาดกดเปียโนเลยเหรอหู
ใช่ค่ะเล่นเป็นเพลง
<chuckles> เฮ้ย
เล่นเป็นเพลง
เออ
แล้วเราก็แบบว่าเราก็เอ๊ะไม่มีใครก็เปิดประตูออกไปดูนะคะ
เออเออ
แล้วบางครั้งเนี่ยค่ะพี่แจ๊ค ห้องรับแขกบ้านกี้อะค่ะ
เออ
พอเดินมันจะต่อจากห้องครัวใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เดินเข้าไปห้องรับแขกห้องมันจะอยู่ส่วนด้านหลังคราวนี้กี้อะค่ะวางโทรทัศน์อะไว้ตรงหัวมุมไว้ตรงมุมห้อง
อืม
แล้วก็โซฟาเนี่ยค่ะมันเป็นรูปตัว แอล
ครับ
ส่วนหนึ่งตัวหนึ่งที่กี้นั่งประจำเนี่ยค่ะหลังมันจะหันออกจากทางประตูประตูห้องประตูห้องรับแขกอะค่ะ
อาอา
คราวนี้เวลาเรานั่งดูโทรทัศน์ใช่ไหมคะพี่แจ๊ค จอโทรทัศน์เจ็ดสิบห้านิ้วพี่แจ๊คนึกออกไหมคะมันก็จะใหญ่ใช่ไหม
อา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 
กี้ก็ชอบนั่งดูหนังก็จะปิดไฟแล้วก็จุดเตาผิงนะคะ
อา
เตาผิงก็จะอยู่ในห้องรับแขก
ครับ
ทุกครั้งที่จอทีวีมันจะเปลี่ยนสกรีนเขาเรียกอะไรคะพี่แจ๊คเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนภาพอะค่ะเปลี่ยนสกรีนโทรทัศน์อะ
อาอา อา
มันจะเห็นคนข้างหลังค่ะเป็นผู้ชายตัวสูงใหญ่
ข้างหลังไหน
ทุกครั้ง ข้างหลังที่เรานั่งนี่แหละพี่แจ๊คเขาเดินผ่านตรงตรงห้องรับแขก
เฮ้ย เหรอ
เหมือนเขาอยู่ในบ้านเราอะใช่ ทุกครั้งแล้วกี้ก็สตันไปพับนึง
ไอตอนที่เราจังหวะเรากด ตอนที่จังหวะเรากดรีโมทเปลี่ยนช่องถูกป่ะ
ไม่ได้กดค่ะพี่แจ๊คเรานั่งดูหนังนี้ค่ะสมมติกี้ดูใน
เออ เออเออ
Netflix เงี้ยค่ะ
เออเออ
แล้วเวลาช่วงที่มันเปลี่ยนสกรีนแวบๆอะค่ะ
เออเออเออ
เปลี่ยนฉากเป็นเปลี่ยนฉากเนี้ยค่ะ
เออ
เราจะเห็นคนน่ะนั่งอยู่ที่โต๊ะโต๊ะทานข้าวมั่งหรือยืนอยู่ข้างหลังเราบ้าง
ช่วงที่จอมืดมืดเราก็จะมองเห็นสะท้อนอยู่มาอยู่ข้างหลัง
ใช่ ใช่
เฮ้ย
ใช่ พี่ก็เฉยค่ะพี่ก็ไม่พูดอะไรพี่ก็เฉยสักพักเราก็นับหนึ่งสองสามเหมือนในใจแล้วฮึบหันไปดูเลยค่ะ
อืม เออ
คือพอเห็นปุ๊บหันไปเลย
เออ
ก็ไม่มีค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
อืมจนกระทั่งเหตุการณ์ต่างๆที่เล่าข้างต้นนะคะมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
อา
จนมีอยู่วันนึงอะค่ะปกติสามีพี่เนี่ยเขาจะชอบดูดซิก้าใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นนะคะเขาจะดูดในโรงรถซึ่ง
อืม
โรงรถเนี่ยค่ะจะอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะส่วนด้านหน้าบ้านที่ติดกับห้องซักรีด
ครับ
คราวนี้ กี้อ่ะยืนล้างจานอยู่ในครัว
อา
ในครัวค่ะตรงซิงค์ล้างจานมันจะมีหน้าต่างบานใหญ่
อืม
คือหน้าต่างบ้านที่เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกบ้านค่ะคือพอมีซิงค์ล้างจานก็มีหน้าต่างเพื่อจะได้มองออกไปข้างนอก
ครับ ครับ
กี้ก็ก้มหน้าล้างจานอย่างนี้ค่ะพี่แจ๊ค แกก็กี้ก็มีความรู้สึกว่าสามีอ่ะเดินผ่านข้างหลัง
อา
เดินผ่านข้างหลังแล้วมองเห็นจากหางตาใช่ไหมคะ
ครับ
กี้ก็ตะโกนพูดกับเขาไปด้วยค่ะระหว่างที่ก้มก้มล้างจานไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ได้เห็นเขาอะรู้สึกนะคะว่าเขาเดินผ่านไปข้างหลังเรา
อืม
แล้วก็เข้าห้องน้ำไปแล้วก็ใช้ห้องน้ำแล้วก็ฟลัดชักโครก
อืม
ไอ้ระหว่างที่เขาฟลัดเนี่ยค่ะพี่แจ๊คเราก็พูดไม่หยุดเลยเหมือนคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแต่เขาไม่ตอบ
เอ๊ะเขาก็ไม่ตอบกลับมาแล้วสักทีไม่ตอบไม่ตอบ
อืม <chuckles>
เราก็เริ่มโมโหละหันหลังกลับไปเลยค่ะพี่แจ๊คแล้วเราก็ไปเปิดประตูซึ่ง
เออ
ตรงจุดที่กี้ยืนล้างจานนะคะพี่แจ๊คกับประตูห้องน้ำห่างกันไม่ถึงสามเมตร
ครับ
พี่แจ๊คคิดว่าเราหันหลังกลับแล้วเปิดมันจะใช้เวลากี่วิไม่นานเลยค่ะ
ไม่นาน
กี้เปิดไปเลยค่ะผ่านพามไม่มีใครในห้องน้ำทั้งที่ชักโครกอะยังมีน้ำติ๊ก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 อยู่เลยค่ะ
เฮ้ย
น้ำที่มันจะไหลเข้าไปในถังชักโครกอะ ถามว่าถ้าชักโครกเสียเนี่ยมันก็ต้องไหลตลอดใช่ไหมคะไม่ใช่เป็นบางครั้ง
ใช่ ถูก
ใช่ คราวนี้ระหว่างที่กี้เห็นปุ๊บก็ยังคิดว่าเป็นสามีนะคะโกรธค่ะก็เดินดิ่งดิ่งดิ่งไปที่ห้องห้องโรงรถเลยค่ะที่โรงรถที่เขานั่งกี้ก็ระหว่างที่เปิดประตูโรงรถค่ะก็ตะโกนไปด้วยความโมโหว่าเฮ้ยทำไมพูดด้วยไม่พูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา อา
ถามสามีไอ้ภาพที่เห็นนะคะพี่แจ๊คสามีนอนอ่ะแล้วเงยหน้ามองฟ้าค่ะแล้วกรนสนั่นหวั่นไหวเลย
หลับอยู่
คือใช่ค่ะหลับและอ้าปากกรนสนั่นหวั่นไหวเลยเราก็เฮ้ยคนเราอ่ะถ้ามันจากเราเป็นเมื่อกี้ไม่กี่วิมันไม่ควรจะหลับขนาดนี้ไง
เฮ้ย อา อา
เราก็เลยเดินไปหาเขาแล้วก็ถามเขาว่ายูเมื่อกี้เข้าไปในบ้านมาเปล่าไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่ามาถามเขา
อืม อืม
เปล่าไม่ได้ลุกไปไหนเลยแล้วเขาพูดแบบสลึมสลือคนเพิ่งตื่นนะคะพี่แจ๊คมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมาหลอกเราแล้วสามีกี้เนี่ยพื้นฐานเขาไม่เชื่อเรื่องผีอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่ไม่น่าจะทำอะไรงี่เง่าแบบเนี้ยกับเราอ่ะ
ครับ อืม
เราก็เลยรอให้เขาตื่นก่อนเราก็เล่าให้เขาฟังเขาหัวเราะพี่แจ๊คแล้วเขาก็บอกอุ้ยเพ้อเจ้อคิดมากกินเยอะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
เราก็เลยแบบเอาวะไม่เชื่อก็ไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่หลังจากวันหนึ่งมีวันหนึ่งค่ะที่กี้รู้สึกว่า
อืม
มัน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 เกินไปละสำหรับเราก็คือสามีกี้ก็ไปทำงานปกติเหมือนเดิมค่ะพี่แจ๊คตอนตีสอง
ครับ
อ่าเขาบอกเออเนี่ยยูผมไปทำงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากเขาไปไม่นานอ่ะแต่กี้ไม่แน่ใจนะคะว่านานกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากี้นอนนะคะก็พยายามนอนปกติอะค่ะสามีเนี่ยเขาจะนอนด้านขวามือของกี้ซึ่งติดกับประตูห้องนอนแล้วเราเนี่ยจะนอนด้านในแล้วกี้เนี่ยค่ะเป็นคนชอบนอนตะแคงด้านซ้ายหรือนอนคว่ำแล้วก็หันศีรษะค่ะไปด้านซ้ายหรือด้านขวาแล้วก็เอามือซุกกับหมอนคราวนี้วันนั้นน่ะกี้มีความรู้สึกว่าสามีกลับมาบ้านเร็ว
อืม อืม
แล้วเขาก็แบบได้ยินเสียงลากเท้าเดินเข้ามาแล้วเข้าห้องนอนเพราะกี้ไม่ได้ปิดประตูห้องนอนนอนอะนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่ามีคนนะคะนั่งที่ที่นอนเราพอที่นอนที่ค่ะท็อปมันเป็นยางพาราเวลาเรานั่งไปปุ๊บอะค่ะพี่แจ๊คมันไม่ได้ขึ้นมาเร็วเหมือนกับที่นอนทั่วๆไปใช่ไหมคะ
อืม ครับ
กี้ก็รู้สึกมีคนนั่งข้างๆกี้ก็เอามือซ้ายค่ะที่เรานอนคว่ำอยู่นะแล้วก็หันหัวไปพร้อมกันแล้วก็ลูบไปที่ที่นอนแล้วถามว่าอ้าวคุณกลับมาแล้วเหรอ
อืม อืม
พี่แจ๊คไม่มีอะไรเลยแต่ที่นอนบุ๋มอยู่
เฮ้ย <chuckles>
ที่นอนยางพาราบุ๋มอยู่เป็นแอ่งใหญ่มากเลยค่ะ
เออ โอ๊ย
กี้ก็กระเด้งขึ้นมาเลยพี่แจ๊คจากที่นอนนอนคว่ำอยู่พี่แจ๊คคิดสภาพคนนอนเด้งขึ้นมาแล้วก็มองนาฬิกาเอ้าตีสามไม่น่าใช่ละ
เออ เออๆๆ
เพื่อความชัวร์โทรศัพท์ไปหาสามีเลยค่ะพี่แจ๊คถามว่า
ครับ
ยูเมื่อกี้ยูลืมอะไรหรือเปล่ายูมาที่บ้านหรือเปล่าก็ถามสามีไปไม่ได้ไปไหนเลย
เออ
ทำไมยูมีอะไรโอ้ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร
โอ้โฮ
กี้ก็นั่งคิดทั้งคืนเลยแล้วก็จนรอจนเช้าอะค่ะกี้ก็เลยขับรถไปที่ทำงานสามีเพราะมันห่างจากบ้านไม่ไกลค่ะประมาณสามสี่โล
ครับ
บังเอิญนะคะภรรยาเก่าก็คือคุณแม่ของลูกของสามีนะคะเขายังทำงานที่นั่นอยู่
อืม
กี้เจอเขาก็เลยถามอ้าวอยู่มาทำไมก็เลยได้คุยกันสักพักกี้ก็ตั้งใจถามเลยค่ะตัดใจถามเออเนี่ยเธอที่บ้านอะมีอะไรหรือเปล่า
อืม
นางหัวเราะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วนางก็ถามว่าเจอเหมือนกันเหรอ
อ้าว แน่
เราก็เงียบไปพักนึง
เออ
เออทำไมอ่ะ เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าสมัยมีมาตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่สมัยลูกเขาเด็กๆแล้วค่ะ
ครับ ครับ
สามสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ
อืม
คือเมื่อก่อนห้องที่กี้นอนนะคะมันจะเป็นห้องนอนเล็กสองห้อง
ครับ
แล้วก็เขาสองคนสามีภรรยาเขาจะนอนอีกห้อง
อืม
เขาบอกว่าตอนกลางคืนนะคะเด็กๆจะร้องทุกวันเลยลูกเขาอะแล้วก็กรี๊ดแล้วก็บอกมีผู้ชายอยู่ในห้อง
อืม อืม
กี้ก็บอกอ่ะแล้วอยู่ทำยังไงเขาบอกเขาบอกสามีก็คือสามีกี้ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อเขาว่าว่าเป็นเรื่องแบบไร้สาระเพราะนางไม่เชื่อเรื่องผี
ครับ ครับ
แต่ตัวเขาว่าเชื่อจนมีวันนึงค่ะเขาบอกเขาก็เจอเหมือนกันวันนั้นน่ะที่บ้านน่ะไม่มีใครอยู่เลยเขานอนอยู่คนเดียว
อืม
เขาบอกมีคนนะคะผู้ชายมานั่งข้างๆเขาแล้วลูบผมเขาแล้วก็ลูบหน้า
โอ้โฮ
เขาบอกเขาลืมตามาเขาเห็นเลยเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาก็แข็งไปเลยทั้งตัวพี่แจ๊ค
เออ
แต่เขาก็บอกเขาก็อยู่มาได้จนกระทั่งเขาหย่ากันแล้วย้ายออกไป
ครับ
กี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละอะไรเงี้ย
เออ
จนกระทั่งแบบว่ากี้ก็เลยแบบพิจารณาดูนะคะน่าจะเป็นหนึ่งพ่อสามีพ่อสามีเนี่ยตัดไปเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่มาก่อนแล้วเขาก็น่าจะไปอยู่กับคุณแม่มากกว่าคงไม่มามาอยู่กับเราหรอก
อืม ครับ
อันที่สองก็คืออาจจะแถมมากับเปียโนค่ะเพราะว่าเปียโนตัวเนี้ยสามีกี้อะค่ะเขาไปเซ้งร้านร้านอาหารที่อยู่ในเมืองค่ะเพราะตอนนั้นเขามีเขาขยายสาขา
อืม อืม
เขาก็เลยเอาเปียโนตัวนี้กลับมาที่บ้าน
อืม
อาจจะมากับเปียโน
เดี๋ยวนะเปียโน
หรือเจ้าของ
เปียโนเนี้ยมันมา มันมาทีหลังหรือว่ามาก่อนคุณกี้
มาก่อนค่ะมาก่อนนานเลยค่ะพี่แจ๊ค
อ๋ออืม
สามสิบปีอะไรอย่างนี้นะคะยี่สิบสามสิบปีเลยค่ะมาก่อนกี้ใช่
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
แล้วหลังจากแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะนะคะเป็นเจ้าของบ้านคนเก่า
ครับ
เพราะเจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ยค่ะเขาสร้างบ้านมาตั้งแต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือปลูกเสาเข็มอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เขาสร้างบ้านหลังนี้มาตั้งแต่ลงเสาเข็มแล้วก็บังเอิญว่าเขาว่าโดนลูกสาวฆาตกรรมค่ะ
ครับ
คือเจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ยถูกลูกสาวฆาตกรรมตาย
อืม
ก็คือลูกสาวเนี่ยพยายามจะฆ่าทั้งคุณพ่อและคุณแม่แต่คุณแม่ไม่เสียคุณพ่อเสียคนเดียว
เออ
แล้วนางก็พยายามจะฆ่าสามีทุกคนค่ะแล้วก็แฟนทุกคนเพื่อเอาเงินประกัน
ครับ
ตอนนี้ก็ติดคุกอยู่ค่ะพี่แจ๊คแล้วก็เป็นข่าวโด่งดังมากเลยค่ะในประเทศสวีเดน
อืม โอ้โห หลังนี้เลยเหรอ
ใช่ที่ก็เขาไม่ได้ฆ่าที่นี่ค่ะแต่ว่ากี้ว่าเขาน่าจะกลับมาเพราะเขาคงผูกพัน
รู้รู้ เออ เจ้าเจ้าของบ้านหลังนี้เลยเออ
ใช่แล้วก็บอก ใช่ค่ะแล้วกี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเขามากกว่าเพราะว่าเขาคงผูกพันเพราะว่าเขาไม่ได้อยากย้ายจากบ้านหลังเนี้ยค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าที่เขาจำเป็นต้องย้ายเพราะตอนนั้นเขามีลูกสาวสองคนแล้วลูกเขาค่อนข้างติดติดผู้ชายนะคะแล้วก็
ครับ เออ อืม อืม อืม
เที่ยวเก่งเขาก็เลยเอาลูกไปอยู่คล้ายๆว่าชานเมืองหน่อยที่มันจะเดินทางเข้าเมืองไม่สะดวกอะไรแบบนี้ค่ะ
เออ
เขาก็เลยย้ายไปกี้คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของบ้านคนเก่ามากกว่าเขาอาจจะผูกพัน
มีเขาสุดแล้วอ่ะอันเนี้ย
โอ้ข่าวดังใช่
เออ
แล้วก็แล้วก็สามีกี้เคยบอกว่าไงรู้ไหมเราทำ sightseeing กันไหมอะเก็บตังค์แล้วก็ให้คนมาเที่ยวบ้านหลังนี้
อ่า บอกว่าบ้านตัวเองมีผีอย่างเงี้ยเหรอ
กี้บอกไม่เอาอะคน ใช่บอกว่าบ้านมีผีค่ะแล้วก็
<laughs>
คืออาจจะเป็นเรื่องแปลกสำหรับคนสวีเดนด้วยมั้งคะว่าการที่บ้านมีโดนฆาตกรรมอะไรแบบนี้มั้ง
เออ
สามีกี้เขามองเป็นเรื่องตลกอะค่ะพี่แจ๊คเขาไม่ได้มองเป็นเรื่องขำแต่กี้กลัว
อืม เออๆๆ แสดงว่าเขาไม่เคยเจอ เขาไม่เคยมีความรู้สึกอะไรเลย
ไม่ค่ะเขาบอกว่าเขาไม่เคยเจอเลยกี้ก็เลยคิดว่า
อืม อืม
เป็นเพราะเขาไม่เชื่อใช่ไหมคะพี่แจ๊คเพราะคนมันไม่เชื่อมันก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วแล้วหลังจากนั้นนะคะกี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะกี้ก็เลยเจรจาค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยแบบว่ากี้ก็บอกเออ I respect you นะอยู่อยู่มาก่อนอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า
อืม
อย่าอย่ามาให้ลูกเราเห็นเพราะลูกเราจะกลัว
อืม
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะอย่ามาใกล้ชิดเราเราไม่ได้อยากใกล้ชิด
อืม อืม
กี้ก็เลยก็เลยให้เพื่อนนะคะเมื่อประมาณสองสองปีที่แล้วค่ะก็ให้เพื่อนแบบว่าเอาพุทธรูปอะค่ะนิมนต์พระพุทธรูปมาไว้ก็มีหลวงปู่ทวดหลวงพ่อโสธรอะไรแบบนี้ค่ะ
อา อืม
แล้วก็บอกท่านว่าอยู่ได้เราไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้อยู่อยู่แต่ว่าอยู่อย่าอย่ามาให้เราเห็นแบบนี้คือเราไม่โอเคแล้วอย่ามาใกล้ชิดเราเราไม่ได้อยากสนิทค่ะ
อืม อืม
ก็เลยบอกเขา
อืมอืม
แต่กี้คิดว่าเขาไม่ได้มีพลังมากค่ะพี่แจ๊คเพราะว่า
ครับ
เขาไม่ได้สามารถมาให้กี้เห็นได้แบบ แบบเป็นแบบว่า
อืม
ทัดๆอย่างเงี้ยเขาคงไม่ได้มีพลังมากเพราะว่าคนที่นี่เขาก็ไม่ค่อยได้มีศาสนาค่ะเขาก็ไม่ได้เหมือนบ้านเรา
ครับ อืม อืม
ก็วันที่กี้คุยกับคนจักกี้คืนนั้นกี้ก็ก็ก็เขาก็ใช้ห้องน้ำอยู่
อ้อ เหรอ?
คืนนั้นกี้ก็ได้ยินใช่กี้ก็บอกมาดูเลยค่ะ
หมายถึงว่า หมายถึงว่าเสียงชักโครกมันก็ดังเหรอ?
คือได้ยินเสียงคนเดินอ่ะคือพี่แจ๊คคนคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านนะคะแล้วเดินลากเท้าในบ้านนะคะเหมือนสามีกี้ซึ่งคือบังเอิญว่าสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะทั้งอาทิตย์ช่วงที่เป็นโควิดใช่ไหมคะเวลาเราป่วยเนี่ยค่ะคุณครูเขาจะให้อยู่บ้านคราวนี้ลูกชายกี้สองคนก็อยู่บ้านแล้วเขานอนเปิดประตูห้อง
อ้อ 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 อืม อืม
กี้ก็นอนเปิดประตูห้องสามีกี้ก็นอนค่ะกี้เช็คคนทุกคนนอนหมดเลยค่ะ
อืม
ชัวร์เลยค่ะว่าไม่มีใคร
โอ้
พอได้ยินเสียงปุ๊บกี้เช็คทุกคนเลยค่ะ
อ้อ
ก็ก็ก็อยู่อย่างนี้ค่ะก็อยู่ด้วยกัน เขาก็ยังอยู่
อ้อ
แล้วแล้วตอนที่เล่าให้พี่แจ็คกับพี่แจ็คก็ต้องเปิดไฟนะคะแล้วก็ปิดโทรทัศน์ค่ะเพื่อไม่ให้มันมีเงาสะท้อนน่ะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมาข้างหลังแล้วเราตกใจ
อื้อฮือ อืม เท่ากับว่าตัว
ประมาณนี้ค่ะก็ไม่ได้น่ากลัวมาก
เท่ากับว่าตัวของคุณกี้ก็ยัง ยังรับรู้ ยังรู้ว่า คนคนเนี้ย ที่น่าจะเป็นอดีตเจ้าของบ้านเนี่ย
อยู่ค่ะ
เขายังอยู่ในบ้าน
ใช่ใช่
อื
เขาอยู่ค่ะอยู่ด้วยกันนี่แหละพี่แจ๊ค
ม แต่ก็อยู่อยู่กันแบบอย่างที่คุณกี้บอกเขาใช่ไหมครับว่า อย่ามารบกวน อย่ามาให้เห็น
ใช่ คือคือคือเห็นนะไม่เป็นไรแต่อย่ามาใกล้ชิดค่ะเช่นแบบเข้ามาห้องนอนเรามานั่งกับเราเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องมา
อืม อืม อ๋อ ถ้ามันยืน
บอกเขาว่าห้ามมาใกล้ชิดกับเรา
ถ้ามันอยู่ด้วยกันได้ก็โอเค
ใช่เพราะเพราะเราไม่โอเค ใช่ คือคือเคยฟังอะไรในรายการหลายครั้งว่าเหมือนเขาจะดึงพลังแต่กี้มั่นใจว่าเขาไม่ได้ดึงพลังอะไรจากกี้เพราะกี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพสามีก็ไม่ได้เป็นแต่กี้บอกเขาว่าเขาอาจจะมีความรักความผูกพันกับบ้านหลังนี้เออคุณอยู่ได้ฉัน
อืมอืม ครับ อืมอืม
respect คุณนะแต่ว่า
อืม
อย่ามาใกล้ชิดเราเราไม่อยากเป็นเพื่อนเพราะเราไม่สะดวกใจที่จะเป็นเพื่อนกับเขา
อื
แล้วกี้ก็ทำบุญนะคะแต่ไม่ได้ทำบุญให้เขาเพราะกลัวว่าเขาจะมีพลังอะค่ะ
ม ครับ อย่า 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 ใช่ ผมว่า
ไปอยู่ด้วยกันเลยค่ะ
มัน ผมว่ามันอย่างงี้ ผมว่าคงจะ ช่วงระยะเวลาหนึ่งแหละแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เดี๋ยวพอถึงเวลาที่
ใช่ค่ะ
ที่ที่เขาจะต้องไปอ่ะยังไงมันก็ต้องมีเวลานั้นถึงเวลานั้นเดี๋ยวเขาก็ไป
ใช่
เออนะครับ
บ้านหลังนี้สี่สิบปีแล้วค่ะพี่แจ๊ค สี่สิบปีแล้วค่ะสร้างมาสี่สิบปีสามีกี้อยู่ที่นี่มาสามสิบสามปีค่ะ
อืม อืม
แล้วก่อนหน้านั้นก็เป็นเขาแล้วก็มีเจ้าของคนที่สองเจ้าของเจ้าของคนที่สองเป็นสามีภรรยาอยู่ไม่ได้นะคะอยู่บ้านได้ไม่ถึงสองปีต้องย้ายออกกี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันก็มาเจอสามีกี้นะคะเป็นเจ้าของคนที่สาม
ครับ เพราะยัง อืม เอานะเขาอาจจะผูกพันอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็คุณกี้บอกว่าเขาเขาไม่มาไม่มาใกล้ไม่มากวนลูกแค่นั้นมันก็โอเคแล้วถูกไหม
ใช่ ก็อยู่ด้วยกัน เจรจาค่ะเราเจรจาบอกเขาว่า
เออ เออ
ว่าให้เขาคือเราสงสารเขาว่าเขา
อืมอืม
เขาเขาคิดว่าเขาคงจิตผูกพันนะคะพี่แจ๊คแล้วเราก็คิดว่า
ครับ
เขาก็คงมีเหตุผลแต่ว่าไม่ต้องมาเล่าเหตุผลให้เราก็เลยบอกเขาไปแล้วบอกว่าเอออยู่ก็อยู่อยู่ไปนะอะไรเงี้ยมาให้เราเห็นได้เราไม่ว่าแต่ว่าอย่ามาใกล้ชิดเราเรารับไม่ได้
อืม อืม ครับ เออ
บางทียืนล้างจานอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คหรือว่าเรานั่งดูโทรทัศน์ก็ยังเห็นอยู่ค่ะ
อืม โอ้โห
เขาก็นั่งเขาก็ยืนแล้วก็เปียโนก็ดังอยู่เหมือนเดิมค่ะก็มีคนเล่นเปียโนเปียโนเวลาจะเล่นพี่แจ๊คมันต้องเปิดใช่ไหมคะเปิดตึ๊ก
เออ ครับ อืม เปิดฝา
เนี้ยเปิดฝาขึ้นใช่เลื่อนก็อีกได้ยินหมดเลยค่ะพี่แจ๊คตอนคืนอ่ะ
อืมอืม ครับ เออแต่น่าน่าเสียดายคือแฟนน่ะไม่ได้ยินถ้าแฟนได้ยินเนี่ยผมว่าทุกอย่างจบแฟนจะได้เชื่อไง
ตึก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 
ถูกไหม
เขาก็โอ้พี่แจ๊คค่ะเชื่อยากมากแล้วอีกอย่างหนึ่งเขา
เออเออ เออ อืม
พี่แจ๊คอย่างวันนี้ค่ะจะไปสนใจแล้วค่ะนางก็ดูดซิการ์แล้วก็ดื่มของนางไปค่ะนางก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ครับ อืม
ใช่ไหมก็ไม่เชื่อหรอก
<laughs> เออ
คนไม่มีศาสนาด้วยเขาไม่มีศาสนาเขาไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้
อืม ครับผมโอเคคุณกี้นั่นคือเรื่องราวของบ้านสามีที่อยู่ณปัจจุบันนี้แล้วก็คุณกี้เนี่ยโทรทางไกลมาจากประเทศสวีเดนช่วงนี้แน่นอนว่าเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วก็เป็นช่วงอยู่ในสถานการณ์เดี๋ยวถ้ามีโอกาสสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยมีโอกาสจะกลับมาประเทศไทยอีกไหมฮะเนี่ย
อืม ใช่ ค่ะ คิดว่าน่าจะถ้าถ้าเกิดว่าสถานการณ์โควิดอะค่ะมันดีก็อาจจะกลับปีหน้าค่ะจริงๆจะกลับธันวานี้แต่ว่าพอโอมิครอนมามันก็
อืม อืมอืม อืม ครับ
คือกลับได้นะคะพี่แจ๊คแต่ว่าเขาจะไม่ให้เรากลับสิ
อืม เออรอดู
คือคือมันเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมอะค่ะ
รอดูสถานการณ์ก่อนดีกว่า
ใช่เราเราไปใช่ไหมคะ ใช่คือเราไปได้ค่ะพี่แจ๊คไม่มีปัญหา
อืมอืม ครับ ครับ
แต่คราวนี้ถ้าเราติดมาเนี่ยแล้วเรากลับมาเราก็เอาเชื้อมาติดคนในประเทศเราค่ะ
อืม อืม
แล้วทุกอย่างก็จะพังหมดฉะนั้นเราก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเราก็อยู่นิ่งๆดีกว่า
รอดูสถานการณ์ไปก่อนเนาะ
เรามีโอกาสอีกเยอะใช่ใช่
อ๋อโอเค ได้ครับคุณกี้ยังไงขอบพระคุณมากๆเลยที่โทรทางไกลมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะพี่แจ๊ค
นะ ขอบพระคุณครับผม
รักษาสุขภาพทุกคนนะคะ
เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอทคอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้าน รับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android